ฮัลโหลค่ะ นี่ไงอุ๊ย เสียงมันไอ้นี่ปะ เสียงมันเอ็กโคหรือเปล่า ฉันลืมเอาออกหรือเปล่าจริงด้วย นี่ ทรึงดึงดึง อ่านจริงหรือจ้อจี้ ฉันจะอ่านแม้จะแป๊บเดียวก็ตาม แต่ฉันก็จะอ่าน ใช่ ใช่แล้ว สวัสดีค่ะคุณคลิปเปอร์ สวัสดีค่ะคุณฮารุกะ คุณคิทาริจะได้อ่านกี่หน้า นี่ไง ให้ทายว่าฉันจะได้อ่านกี่นาที เฮ้ยตั้งนาฬิกาปลุกพรุ่งนี้กัน พรุ่งนี้จะตื่น พรุ่งนี้ฉันจะตื่นแปดโมง พรุ่งนี้ฉันจะตื่นแปดโมง นี่ ตั้งแปดโมง ชึบ เรียบร้อย คะแนนเต็ม ไม่ใช่ พรุ่งนี้เป็นสอบ เจ แอล พี ที นะสิ ซากายะ ร้านเหล้า เคสึดับเคียรุหาย ก็ได้ ฉันกำลัง จำคันจิอยู่ เกียร์ กาเน ชูโย อันไน มัตสึ นิว โคนะโคโมกิโก สวัสดีค่ะคุณปุญญพัฒน์ อืม เฮ้ยสกคือโตอันนี้เพิ่งสอบไปนี่ แล้วมันออกสอบแดะใช่สิ ใช่สิอะไร มิสเตอร์ทีเดี๋ยวฉันจะไปแล้ว ฉัน ฉันมาไลฟ์อ่านเพื่อ เพื่อให้รู้ว่า ฉันอ่านนะ นี่อาจจะเป็นไลฟ์ที่จบเร็วที่สุด นี่อาจจะเป็นไลฟ์ที่จบเร็วที่สุดเพราะว่าฉันจะไปนอนต่อ ฮ่าแปลว่าจบไลฟ์ไม่อ่านแล้ว ใช่จบไลฟ์จะไปนอนแล้ว ฮ่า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 อุ้ยซอฟต์แวร์อัปเดตอะไรตอนนี้ เธอมันมีซอฟต์แวร์อัปเดตมันขัดขวางการอ่านของฉัน อุ้ยคุณเอเลียนมี member ตั้งสามมันยินดีด้วยนะคะทุกคนอีกสองหน้าฟื้นจะอ่านจบแล้ว อุ๊ย
Furorin
ตั้งใจอ่านอ่าน
หู ห้าร้อยบาท ขอบคุณค่ะ คุณแตมฟูลินเหลืออีกสองหน้าเดี๋ยวฟูลินจะไปแล้ว ขอบคุณค่ะ เสียแตม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ฟุโรรินมีกำลังใจและฟุโรรินจะพยายามมั่วให้น้อยที่สุดโอ้เสียเต็ม ขอให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองนะคะ ห้าร้อยบาทอันนี้ฟูโรริน ขอให้ชาติหน้าคุณเต็มมีเงินห้าร้อยล้าน ห้าพันล้าน ห้าหมื่นล้าน ห้าแสนล้าน เสียชีวิตไปขอให้คุณเต็มได้ขึ้นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์และขอให้บ้านของบ้านบนสวรรค์ของคุณเต็ม ประดับไปด้วยเพชร
Furorin
เม็ดงาม
ดีครับอ่านสอบอยู่เหมือนกัน สู้ๆนะฮะ
คุณโซนาด้าคิดถึงจังเลย ขอบคุณนะคะสำหรับสิบเอ็ดบาทโซนาด้าหายหน้าไปนานเลยนะโซนาด้าไปไหนมาฮึโซนาด้าเธอ เธอยุ่งอยู่หรอ ขอให้สิบเอ็ดบาทของคุณโซนาด้าพรุ่งนี้ได้จากคุณพ่อคุณแม่เป็นหนึ่งร้อยสิบบาท ขอให้ได้จากเพื่อนๆเป็นหนึ่งพันหนึ่งร้อยนะ สาธุขอให้เธอรวยๆ ช่วงนี้ไม่ค่อยว่าง อ้าว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เธอแต่ไลฟ์นี้มันจะจบเร็วมาก มันจะจบเร็วมาก สวัสดีค่ะคุณเลิฟลี่ มันจะจบเร็วมากเพราะว่าพรุ่งนี้จะต้องตื่นเช้า คุโมเม温度อุณหภูมิ気温อุณหภูมิอากาศ最小最近最も最高空港空港港港港อ้อ琵琶湖湖結構ขอเลขจากฟุโรรินได้ไหม ห้าร้อยสิบเอ็ด ห้าหนึ่งหนึ่งชัวร์ 遊園地遊ぶ。無เดียวมุริมุคิว มันอินมันเตนอ๋อนี่เรียนไปหมดแล้วนี่ จิโช สุจิ เซงโก เซนโซ คันโซ โยโซ すすくすすける。地下鉄、地下鉄、通路、道路、線路、環、陳情台、横断、横断歩道、ทางม้าลาย 練習、緑、両者、役者、両津、泣く、耳鼻科、種類、選挙、注射、調子、調べる、発行、熱心、歩道、歩道橋、橋、流出、ส่งออก 整理、整理権。
หวัดดีครับแตง แตงเขาอ่านจบแล้วหวัดดีค่ะคุณโลลูทุกคนทุกคนมาเยอะจัง ทุกคนฟุโรรินอ่านหนังสือจบแล้วฟุโรรินต้องไปแล้ว <laughs> ฟุโรรินฟุโรรินไปก่อนนะทุกคน สวัสดีครับแตงสนใจเขานะเอาเขาเขาตั้งใจอ่านนี่แตงแตงเขาอ่านจบแล้วเราค่อยคุยกันวันหลังนะไวเกิน มีคนบอกว่าคุณฟุรินจะสอบสู้ๆนะคะเว้ยคุณโรลูขอบคุณค่ะ ใครบอกอ่ะ ไหนคุณโรลูมากอดฟุรินทีมุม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 มามัวมัวเธอเพิ่งไลฟ์สิบนาที เอ้าฉันอ่านจบแล้วไงพรุ่งนี้ฉันต้องตื่นแปดโมงไงบ๊ายบายนะคะทุกคน ไว้ไว้เจอกันหลังสอบเสร็จนะไลฟ์ฟุรินสอบเสร็จฟุรินจะมาไลฟ์นะบ๊ายบายค่ะทุกคนถึงเวลานอนแล้วบ๊ายบาย